แจกพิกัด Pier two Art Center ที่เที่ยวสำหรับสายติสท์ในไต้หวันค่ะ วันนี้นะคะใครที่ไปเที่ยวไต้หวันเมืองเกาสงค่ะ แล้วเป็นสายติสท์สายงานอาร์ตนะคะ แฮมแนะนำที่นี่เลยค่ะ Pier two Art Center ค่ะ ก็จะมีของกระปุกกระปิกน่ารักนะคะ แต่ตอนที่แฮมไปนะ อากาศ สิบหก องศาหนาวมาก เช็คอากาศดีๆนะคะทุกคน ช็อปแรกที่แฮมเข้าจะเป็นพวกสินค้ากระต่ายค่ะ ก็จะมีตุ๊กตากระต่าย สมุดโน้ตนะคะ กระเป๋าสตางค์ อันนี้คือราคาน่ารักมาก ร้อยกว่าบาทหรือ สองร้อย เท่านั้นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกลายดอกไม้แบบนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้นะก็ซื้อไปได้เลยค่ะ ช็อปต่อมานะคะจะเป็นน้องมูมินค่ะ เชื่อว่าคนไทยนะทุกคนต้องรู้จักนะคะ สินค้าก็น่ารักค่ะ แต่ว่าอันนี้จะราคาแอบแรงนิดนึงนะคะ มีทั้งเคสโทรศัพท์ ตุ๊กตา หมอน ถุงเท้า เดินออกมาจากช็อปค่ะ ก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นงาน paint ผนังนะคะ ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้เลย แล้วก็จะมีรถไฟผ่านแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ ยิ่งตรงนี้นะคะ แฮมชอบมากทุกคน กำแพงคือสวยมาก อย่างที่เห็นนะคะสำหรับ สิบหก องศา แล้วก็ไม่ได้เช็คอากาศไปก่อนสภาพก็หนาวขาสั่นเลยค่ะ อีกที่หนึ่งที่แนะนำคือ Starbucks ที่นี่ค่ะ เดินได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ